只此今生就这样已足够。
ตอนที่สาม การซื้อขายครั้งใหญ่ ซ่งถังลู่อายุไม่ถึงสามสิบ แม้เป็นขันทีใหญ่หัวหน้ากองงานเสบียงและวัสดุ เป็นที่โปรดปรานของฮองเฮา ถวายการรับใช้ใกล้ชิดโอรสสวรรค์ แต่เมื่ออัญเชิญราชโองการ ยังคงนำสมุนที่ปลอมตัวมาด้วยเพียงไม่กี่คน ต้องเข้าจวนเป่ยเหลียงอ๋องอย่างเงียบๆทางประตูข้าง หลังจากพบสีเซียวที่หน้าประตูโถงในจวน ก็ไม่กล้ามองแม้สักครึ่งสายตา ให้องครักษ์วังหลวงเหล่านั้นรอนอกประตู ซ่งถังลู่ฝีเท้าเร็วข้ามธรณีประตูเข้าไปตามลำพัง ก่อนคุกเข่าเสียงดังตบ หมอบราบกราบกรานกับพื้น โขกศีรษะจนเป็นรอยแดง เอ่ยเสียงทุ้ม ขันทีฝ่ายในซ่งถังลู่ คำนับเปยเลียงอ๋อง คำนับซื่อจือเตี้ยนเซี่ย สีเสียวและสีเฟิ่งเหนียนยังไม่ทันนั่งลง แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปรับขันทีใหญ่ที่กำลังมีอำนาจบารมี สีเสียวยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า ส่งเตียวซื่อ ลุกขึ้นมาประกาศราชโองการก็ได้ คำเรียกขานว่าเตียวซื่อและไทเจียน มิใช่ขันทีทั่วไปจะประโคมใส่ศีรษะตนเองได้ ภายในวังหลวง ขันทีที่เรียกขานด้วยคำว่าเตียวซื่อและไทเจียน มีจำนวนงอนิ้วนับได้ นอกจากหานเซิงเซียนที่อยู่ในตำแหน่งสูงมานานปี อาจารย์ของซ่งถังลู่ก็นับเป็นหนึ่งในนั้น ซ่งถังลู่ได้รับพระราชทานแซ่จากโอรสสวรรค์ บัดนี้ยิ่งมีความหวังจะไต่เต้าขึ้นไปขั้นสูงสุด เรียกได้ว่าพราหมณ์เกิดแต่น้ำเงิน แต่เด่นกว่าน้ำเงิน ก่อนซ่งถังลู่จะออกจากวังหลวง ก็คิดเตรียมการไว้ทุกอย่างแล้ว หากประกาศราชโองการ ตามกฎแล้วฟานอ๋องต้องคุกเข่า เป่ยเลียงอ๋องจะคุกเข่าหรือไม่ก็ไม่เป็นอันใด สีเสียวพกดาบเข้าท้องพระโรงได้ เดิมทีก็ไม่จำเป็นต้องคุกเข่ารับราชโองการ หากซ่งถังลู่ยืนประกาศราชโองการอยู่ตรงนั้น เกรงจะถูกตั้งข้อหาสงสัยสำแดงอำนาจบารมี แม้ไม่ถูกหลักพิธีการ หลังจากลุกขึ้นแล้ว ก็ล้วงราชโองการลับจากชายแขนเสื้อ ก้มศีรษะสอยเท้า ประคองด้วยสองมือมอบให้เป่ยเหลียงอ๋อง ข้ามการประกาศราชโองการโดยตรง สีเซียวรับมา ก่อนส่งต่อให้สีเฟิ่งเหนียน จากนั้นให้ขันทีผู้นี้นั่งลง ซ่งถังลู่นั่งหลังตรง สายตาไม่วอกแวก เพียงแต่ปลายหางตาเหลือบเห็นสีเฟิ่งเหนียนผมขาวราวหิมะ นึกตระหนกหวาดหวั่นในใจ ไม่ทราบด้วยเหตุใด เมื่อสายตาเหลือบเห็น ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยที่กำลังก้มหน้าอ่านราชโองการถึงกับยกยิ้มมุมปาก ซ่งถังลู่ไต่เต้าจนโดดเด่นเหนือผู้ใด อาศัยพรสวรรค์เลิศล้ำในการสังเกตสีหน้าวาจา รู้ทันทีว่า ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยจับได้ว่าตนเองลอบมองโดยไม่ตั้งใจ จึงรีบหลุบตาลง ได้แต่มองสองเข่าของตนเอง สีเสียวยิ้มพลางเอ่ยทักทาย ซ่งเตี๋ยวซื่อ ตลอดทางลำบากแล้ว ซ่งถังลู่รีบส่ายหน้า เอ่ยว่า ไม่บังอาจ เป็นหน้าที่ของซ่งถังลู่ สีเซียวยิ้มเอ่ยว่า ส่งเตียวซื่อค้างในเปยเหลียงหลายวันหน่อย ข้าจะต้อนรับให้เต็มที่สักครั้ง ขันทีมากอำนาจที่ถูกเรียกว่าเตียวซื่อรีบลุกขึ้น ก่อนคุกเข่าลงกล่าวขออภัย ซ่งถังลู่จำเป็นต้องรีบกลับไปรับคำสั่งในนครหลวง ข้าวสักมื้อก็อาจจะไม่ได้รับประทาน ขอเปยเหลียงอ๋องอภัยด้วย สีเซียวเดินข้ามไปประคองให้ซ่งถังลู่ลุกขึ้น ไม่เป็นอันใดไม่เป็นอันใด พวกเราไม่ต้องพิธีรีตองเช่นนี้ สะดวกเหมาะสมอย่างไรก็อย่างนั้น ไม่หน่วงเหนี่ยวเวลาให้ซ่งเตียวซื่อกลับไปรับคำสั่ง ไป ข้าส่งเจ้าออกประตู แม้เคี่ยวกรำในวังมานานปี ซ่งถังลู่ที่ฝึกจิตใจจนไม่แพ้ยอดฝีมือขั้นสูงใดๆ เด่นชัดว่าเคลิบเคลิ้มใจลอย เอ่ยอย่างนบนอบ ไม่กล้ารบกวนเป่ยเหลียงอ๋องอย่างแท้จริง สีเสียวส่ายหน้า เดินออกจากโถงใหญ่พร้อมซ่งถังลู่ องครักษ์วังหลวงมอบถุงสัมภาระให้พ่อบ้านจวนเรียบร้อยแล้ว คนทั้งขบวนย่ำเดินบนถนนสายเล็กอันเงียบสงบ ไม่เห็นว่ามีการวางกำลังป้องกันแน่นหนาแต่อย่างใด แต่องครักษ์เหล่านั้น ต่างรู้สึกย่ำเดินบนชั้นน้ำแข็งเปราะบาง ฉวยโอกาสนี้ รีบมองเงาหลังของอ๋องต่างแซ่หลายสายตา จะได้กลับไปคุยอวดสหายว่า พวกข้าเคยอยู่ห่างจากเป่ยเหลียงอ๋องผู้ยิ่งยงไม่ถึงสิบเก้า ซ่งถังลู่และแวดระวังรอบคอบมาหลายปี ทิ้งระยะตามหลังสีเสียวครึ่งตัวอย่างไม่อาจสังเกต เดินมาถึงหน้าประตูใหญ่ ซ่งถังลู่กล่าวว่าไม่บังอาจให้เป่ยเหลียงอ๋องมาส่งออกนอกประตู รีบชะงักฝีเท้า องครักษ์ต่างทยอยออกไปอย่างเงียบๆ ก่อนพลิกร่างขึ้นมา รออยู่ห่างๆ องครักษ์นายหนึ่งจู้ปากเอ่ยว่า สมแล้วที่เป็นแม่ทัพใหญ่ผู้กำราบหกแคว้นแห่งชุนชิว อีกคนถามเสียงเบา อย่างไรหรือ องครักษ์ตอบเสียงทุ้ม ยามย่ำเดินยังปรากฏรังสีฆ่าฟัน ไม่รู้สึกเลย เจ้าเข้าใจกับผายลมอันใด นั่นเพราะเขตขั้นเจ้าไม่พอ มีหน้า มีคนกล่าวว่าเปยเลียงอ๋องถลึงตาก็สังหารคนได้ ทำเอาคนตระหนกจนขวัญหนีดีฝ่อ เพราะดีที่ซ่งเตียวซื่อไม่ได้ล่วงเกินเปยเหลียงอ๋อง ไม่อย่างนั้น พวกเราโดนถลึงตาใส่ ไม่ตายกันทั้งคู่แล้วหรือ องครักษ์มากอายุมากอาวุโสได้ยินคำพูดเหลวไหลของรุ่นหลังก็ทำหน้ากระอักกระอ่วน ทางหน้าประตู สีเซียวเอ่ยเสียงเบา ผู้อื่นล้วนกล่าวว่า ซ่งเตียวซื่อขณะรับหน้าที่ในกองงานเอกสารก็สุขุมรอบคอบ ดูแลรับผิดชอบคลังเอกสารโบราณปัจจุบัน ล้วนบริหารจัดการอย่างมีระบบระเบียบ ยังเขียนบทความเขียนอักษรสวยอีกด้วย ข้าเป็นคนหยาบกระด้าง อยากทำเรื่องน่าปวดหัวเหล่านี้อย่างตั้งใจอย่างยาก จึงไม่กล่าวถึงแล้ว แต่มีเรื่องหนึ่ง ข้าจำได้กระจ่างชัดแจ้ง เนื้อหาราชโองการให้เฟิ่งเหนียนสืบทอดบรรดาศักดิ์เป็นลายมือของเจ้า ในจวนมีคนกล่าวว่าเจ้าลายมือสวย ไมตรีครั้งนี้ข้าจดจำไว้แล้ว ต่อไปหากเกิดเรื่องที่เป่ยเลียงอ๋องคนใหม่พอช่วยได้ ขอเพียงแจ้งมาสักคำ ไม่กล้าอวดว่าจะช่วยจัดการให้เรียบร้อย ข้ากล่าวได้เพียงว่า ย่อมทำสุดกำลัง ซ่งเตียวซื่อดังถูกอัศนีบาท จะคุกเข่าลงอีกครั้งโดยอัตโนมัติ สีเซียวประคองสองมือเขาไว้ ยิ้มต่อว่า ใต้เข่าบุรุษมีทองคำ คุกเข่าอันใดกัน ส่งถังลู่ มีโอกาสก็มาจวนเป่ยเลียงอ๋องอีก จำไว้ว่าไม่ต้องคุกเข่า ไม่เกี่ยวกับฐานะของเจ้า ข้าไม่กล่าวถึงเหตุผล คำนึงถึงเพียงไมตรี ซ่งถังลู่กัดฟัน เอ่ยเสียงสั่น ภายภาคหน้าด้วยนาที ซ่งถังลู่สมควรทำย่อมกระทำ แต่เรื่องอื่นนอกเหนือจากนั้น ไม่พูดมากโดยเด็ดขาด อีกอย่างวาจานี้ ซ่งถังลู่จดจำไว้ในใจ ถือว่าแม่ทัพใหญ่ไม่เคยกล่าว สีเซียวพยักหน้า ข้าไม่ส่งแล้ว ซ่งถังลู่ประสานมือคำนับเลียนแบบปัญญาชน หมุนตัวออกจากประตูไป สีเซียวค่อยๆย่างเท้ากลับเข้าโถงใหญ่ เห็นสีเฟิ่งเหนียนแกะห่อสัมภาระ นิ้วคีบแขนเสื้อชุดหมั่งขึ้น เอ่ยพึมพำว่า มองแล้วไม่ขัดตา ลูบแล้วก็สบายยิ่ง ตอนกระบี่เหินออกจากชายแขนเสื้อต้องระวังสักหน่อย เฉือนขาดแล้วจะหาผู้ใดมาปะซ่อมให้ สีเซียวเอ่ยเยาว่า ยังกลัวหาคนปะซ่อมไม่ได้หรือ ผู้อพยพชุนชิวไปเปยหมั่งมีสองสาย ที่หนีไปทางเปยหมั่งถูกฆ่าดักไว้ไม่น้อย หัวหน้าแผนกทอผ้าของเปยเหลียง เคยตัดเย็บอาภรณ์ให้เชื้อพระวงศ์หนันถังมาก่อน แต่ว่าชุดอ๋องของเจ้าคราวนี้ มีงานบางส่วนให้สตรีที่มือไม้ประณีตคล่องแคล่วทำให้ อดีตหัวหน้าแผนกทอผ้าผู้นั้น เพียงแค่วาดลายเท่านั้น เขาอายุมากแล้ว สายตาไม่ดี กลัวไม่ตรงกับความต้องการของยุคสมัยแล้วจะถูกบั่นคอ สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้วเอ่ยว่า ใช้ชุดหมั่งของท่านไม่ได้หรือ สีเซียวยิ้มพลางเอ่ยอย่างมีน้ำโห ไหนเลยมีอ๋องคนใหม่สวมชุดเก่า พวกเราสกุลสีไม่ได้ยากจนถึงขั้นนั้น สีเฟิ่งเหนียนวางชุดหมั่งพระราชทานที่ถืออยู่ในมือลง ลังเลไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่า เดิมทีคิดไปตอนปลายของตะวันตกเฉียงเหนือสักเที่ยว เพื่อรับราษฎรต้องทันสิบหมื่นไว้ในมือ แต่ในเมื่อจะต้องไปร่วมพิธีในนครหลวง เช่นนั้นก็วางไว้ ไปเมืองไทอันก่อน สีเซียวถามว่า เมื่อใดจะเดินทาง ต้องการทหารไปเท่าใด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มตอบว่า พรุ่งนี้นำทหารม้าไปทำไม ข้าไม่ใช่ฟานอ๋อง ไปนครหลวงไม่ต้องพิถีพิถันเรื่องขบวน อีกอย่าง หากนำทหารม้าไปเกือบพันนายเหมือนเยียนชื่ออ๋อง หานเตียวซื่อคงต้องซ่อนตัวหดหางแล้ว คราวนี้จะเปิดประตูล่อโจร ชักศึกเข้าบ้านสักครั้ง ให้มนุษย์เวลานั่นสังหารให้สาแก่ใจ สีเซียวพยักหน้ากล่าวว่า นอกจากที่เจ้าเตรียมการข้าจะจัดอินและโฉให้เจ้า สีเฟิ่งเหนียนถามว่า แล้วท่านทำอย่างไร หากหานเตียวซื่อไม่สังหารข้าแต่มาสังหารท่าน สีเซียวยิ้มถามว่า เจ้ารู้หรือไม่ เหตุใดหลี่ชุนกังเทพกระบี่ถึงถูกขังไว้ใต้ศาลาสดับคลื่นถึงยี่สิบปี รู้หรือไม่ตอนนั้น เขาลงจากแท่นสะบั้นมารเขาหลงหูและถูกเทพเซียนจากที่ใดตัดแขน สีเฟิ่งเหนียนนิ่งเงียบไร้คำพูด สีเซียวนั่งบนเก้าอี้ เอ่ยเสียงเรียบว่า เจ้าไปนครหลวงอย่างวางใจ ไม่ต้องกังวลความปลอดภัยของพ่อ หลายปีมานี้ คนที่คิดสังหารข้ามีมากราวปลาทองข้ามแม่น้ำ ข้ามีวิธีรับมือถมเถ เสียงอึมครึมของอินนักฆ่าเดนตายแว่วเข้าหูทั้งสองคน หนันกงผูเยี่ยกลับศาลาสดับคลื่นแล้ว ส่วนหยวนชิงเฟิงอยู่ในศาลากลางทะเลสาบ ทั้งสองได้รับบาดเจ็บไม่เบา สีเฟิงเหนียนถามว่า อู้ล่ะ นักฆ่าตอบเสียงทื่อ เหรียญเตี้ยนเซี่ย ปลอดภัยดี ในสายตาของนักฆ่าก้านดิน ความเป็นตายของนักฆ่าเดนตายด้วยกันเอง ไม่สลักสำคัญแม้แต่น้อย สีเฟิงเหนียนลุกขึ้น มุ่งหน้าไปทางทะเลสาบ อูนักฆ่าหนุ่มนั่งเหม่ออยู่ตรงริมทะเลสาบ สีเฟิงเหนียนเดินข้ามไป เห็นเขาหันมาทำหน้าละอายแก่ใจ จึงยิ้มเอ่ยว่า ไปกินข้าวของเจ้าไป จากนั้นพรุ่งนี้ไปนครหลวงกับข้า ถึงตอนนั้นประลองกระบวนท่ากับหานเตียวซื่อ มีโอกาสทุ่มเท อู้นักฆ่าเดนตายกระโดดขึ้น ใบหน้าเจิดจ้า จริงหรือ สีเฟิงเหนียนยกเท้าขึ้นทำท่าจะถีบเขาลงน้ำ เด็กหนุ่มนิสัยร่าเริงยิ้มร่ากระโดดโตมลงน้ำไปเอง แหวกว่ายอย่างสำราญอุราไปถึงอีกฟาก สีเฟิงเหนียนยิ้มอย่างเข้าใจ เดินไปทางศาลากลางทะเลสาบ หลังจากเดินเข้าใกล้ ก็เห็นซวนหยวนชิงเฟิงนั่งพิงเสา เขารีสองตายาวรี หลังจากนั่งลงอย่างเกียจคร้านแล้ว ก็ยิ้มเยาะเอ่ยว่า ดัชนีอัศจรรย์เหมือนกัน แต่หานเตียวซื่อดัชนีอัศจรรย์อันดับสองแห่งใต้ล่า หลายกาจกว่าเจ้ากะมัง ส่วนหยวนชิงเฟิง เอ่ยอย่างอาฆาตมาตร้าย รอข้าบรรลุปรากฏการณ์ฟ้า สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงเบา เจ้าลืมแล้วหรือ ว่าหานเตียวซื่อชำนาญการใช้ดัชนีอัศจรรย์สังหารปรากฏการณ์ฟ้า ถึงได้มีคำพูดว่า ต่ำกว่าเทพเซียนปัตตภีหานไร้คู่ต่อกร เจ้าอย่าได้รู้สึกอึดอัดกลัดกุ้ม เขตขั้นพลังยุทธประเภทนี้ คนเปรียบกับคนแล้วน่าโมโห มักมีคนสูงขั้นกว่า ข้ารู้ดีว่าเจ้าอยากเป็นอย่างหวังเซียนจือ แต่ก่อนหน้านั้น เจ้าต้องเปิดใจให้กว้าง หลายเรื่องไม่อาจเร่งรีบ วิชานอกรีดแปดร้อย วิชานอกรอยสามพัน เจ้าเลือกหนทางเล็กแคบคดเคี้ยว ก็ต้องยิ่งถนอมรักษาชีวิตในตอนนี้ ส่วนข้าเคยบรรลุปรากฏการณ์ฟ้าปลอมรวดเร็วดังม้าขาวข้ามช่องว่าง แต่มีจุดหนึ่งพอจะบอกเจ้าได้ ทันทีที่เขตขั้นสูงขึ้น อาจเป็นยอดฝีมือคนแรกในสามร้อยปี ที่รับข้อสวรรค์อัศนีบาท แห่ฟ้ากว้างใหญ่ ห่างแต่ไม่รั่วเจ้าหนีไม่พ้นหรอก สีหน้านางเผือดขาวทันที สีเฟิ่งเหนียนยืนขึ้น ตามข้ามา ในเมื่อเจ้าส่งมอบหนังสือลงนามร่วมมือ ข้าก็ทำการค้าใหญ่กับเจ้าได้อย่างวางใจ สิ่งที่ข้าให้ กล่าวว่ามูลค่าเทียมเมืองยังเบาไป ดังนั้นต่อให้เจ้าพลีกายตอบแทนข้า ข้ายังไม่รู้สึกว่าเจ้าเสียเปรียบ เป็นครั้งแรกที่นางไม่โต้แย้ง ติดตามด้านหลังสีเฟิ่งเหนียนอย่างสงบ ดูท่าครั้งนี้ ล้อมสังหารหานเตียวซื่อไม่สำเร็จ ทำให้นางเก็บท่าทีและนิสัยถือดีไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตา เขาผลักประตูเข้าไปในศาลาสดับคลื่น พานางเดินขึ้นชั้นแปดโดยตรง ตันอิงพูดพลังหยินปรากฏตัวกลางระเบียง ลักสังเวชปรากฏให้เห็น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า เจ้าอย่าฝืนเข้ามาเลย เสียตบะไปเปล่าๆ เปิดประตูแล้วปิดประตู ส่วนหยวนชิงเฟิง เห็นภาพฉากยากลืมเลือนไปชั่วชีวิต ลัญจกรหยกน้อยใหญ่แตกต่างกัน ลอยคว้างกลางอากาศ ลัญจกรแต่ละชิ้นหยุดลอยตรงตำแหน่งเก้าแคว้นบนแผนที่ สีเฟิ่งเหนียนมือไพล่หลังยืนมั่น โฮ่ซุย สีฉู่ หนันถัง สีสู่ ต้าเว่ย หกแคว้นล่มสลายนี้ บัดนี้ในพงศาวดารก็ถูกสีเซียวลบชื่อทิ้ง ราชวงศ์หลีหยางเพื่อประกาศเกียรติคุณของสีเซียว ฮ่องเต้พระองค์ก่อน มอบห้าลัญจกรสืบสานแผ่นดินของห้าแคว้นให้สกุลสี ยกเว้นลัญจกรของฮ่องเต้ซีฉู่ที่สูญหายไป ตอนนั้นซีฉู่ถูกมองว่าเป็นราชวงศ์หลักของจงหยวน เหตุผลส่วนมาก เนื่องเพราะสืบทอดลัญจกรรับบัญชาสวรรค์ของจักรพรรดิต้าฉิน ต่อมาชุนชิวถูกแบ่ง แต่ละแคว้นต่างลอกทาบและแกะสลักขึ้นใหม่เสียเลย มีทั้งคำเรียกว่าลัญจกรและสมบัติ เก้าชิ้นที่เจ้าเห็น มีสามชิ้นเป็นของเลียนแบบ เพียงเพื่อให้ครบตามจำนวนเก้า ศาลาสดับคลื่นสูงเก้าชั้น มิใช่ไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผล รู้ว่าเจ้าคิดถามสิ่งใด ในเมื่อราชสำนักพระราชทานให้ห้าชิ้น ทำเลียนแบบสามชิ้น แล้วอีกชิ้นมาจากที่ไหน พวกเรานับว่าเป็นตั๊กแตนบนเชือกเส้นเดียวกัน บอกเจ้าตามตรงก็ไม่เป็นอันใด จวนเป่ยเลียงอ๋อง ซุกซ่อนองค์หญิงที่แบกรับกระแสชะตาของซีฉู่เอาไว้ เจ้าเห็นลัญจกรชิ้นเล็กที่สุดหรือไม่ แค่สี่ตารางนิ้ว แต่เป็นลัญจกรแกะสลักแบบนูนของฮ่องเต้ต้าฉินของจริงของแท้ ส่วนลัญจกรแกะสลักแบบเว้า ข้าเคยเข้าสู่ศาลฮ่องเต้ฉินในเป่ยมัง เพียงแต่ตอนแรก คนผู้นั้นมีเจตนาซ่อนไว้ส่วนตัว ยินดีนำข้าไปเห็นส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งแห่งสุสาน ข้าเอาแต่คิดเรื่องหนีเอาชีวิตรอด จึงไม่ได้สนใจจะสืบสาวให้ลึกซึ้ง ห่วงมันเอ๋อน้องชายข้าห้ามบรรลุเขตขั้นปรากฏการฟ้า หงสีเสี่ยงหลอกนำตัวพี่ใหญ่ข้าไป เพื่อตอบแทนจึงสะบั้นกระแสชะตาของห้าแคว้น กระแสชะตาแบ่งเป็นเจ็ดส่วนและสามส่วน ในทางแจ้ง ไหลเข้าสู่เสากระแสชะตาของหลีหยางและซีชู เป่ยเหลียงไม่ได้สิ่งใดเลยแม้แต่น้อย แต่ในทางลับ สีเฟิ่งเหนียนไม่สนใจที่นางตกตะลึงพึงเพลิด ชี้ไปที่ลัญจกรของซีชู ก่อนหน้านี้ไร้สีสันโดยสิ้นเชิง ไม่ต่างจากหินหยกทั่วไป หลังคนขี่กระบือใช้กระบี่สะบั้นกระแสชะตาแล้ว มันก็เป็นสีสันเจิดจ้ากว่าลัญจกรอื่น แต่ยังเทียบลัญจกรปลอม ซึ่งเป็นตัวแทนของหลีหยางไม่ได้ ค่ายันนี้เป็นค่ายันฉกชิงกระแสชะตาฟ้าดิน เฉาฉางชิงเตรียมกอบกู้แผ่นดิน คาดว่าอีกไม่กี่ปีคงนำลัญจกรซีฉูกลับคืน ให้เขานำคืนไปเปล่าๆ ยังไม่สู้ทำการค้าให้เจ้า สองปีนี้เจ้าพกติดตัว ค่อยๆกักเก็บกระแสชะตาไว้ใช้ต้านทานเคราะห์สวรรค์หลังจากบรรลุปรากฏการณ์ฟ้า ส่วนหยวนชิงเฟิงถามเสียงเบา แล้วน้องชายของท่าน ที่ท่านพ่อข้าว่าเป็นได้เพียงเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์เล่า สีเฟิงเหนียนเอ่ยว่า นับว่าเจ้ายังมีมโนธรรม ขาดลัญจกรแกะสลักแบบนูนของต้าฉิน ที่ต้องสูญเสียไปแน่นอนหนึ่งชิ้น ยังมีอีกแปดลัญจกร ยิ่งกว่านั้น ชั่วชีวิตนี้ข้าไม่ให้ห่วงมันเอ๋อบรรลุเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า ค่ายันนี้เป็นเพียงป้องกันเรื่องไม่คาดคิด อีกอย่าง ห่วงมันเอ๋อก็เหมือนกับเจ้า ต่อให้ค่ายันนี้มีประโยชน์สำหรับเขาไม่ได้รักษาต้นเหตุ ไม่ว่าเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ในตอนนี้ หรือเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าในอนาคตของเจ้า ต่อหน้าห่วงมันเอ๋อก็คล้ายการละเล่นของเด็กน้อย ส่วนหยวนชิงเฟิงเอ่ยเสียงเรียบ แต่ข้าไม่หยุดฝีเท้าไว้ที่เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า สีเฟิงเหนียนยิ้มรับ ย่างเท้าออก เหยียดมือกลางอากาศ คว้าลัญจกรสืบสานแผ่นดินซีชูอย่างเบามือ ระดุดมังกรหมั่งชักน้ำ เมื่อลัญจกรถูกดึงเข้ามาอยู่ในมือสีเฟิงเหนียน ระลอกคลื่นอัศจรรย์พิสดารปรากฏกลางอากาศมองเห็นด้วยตาเปล่า แปดลัญจกรที่เหลือสั่นไหวไม่หยุด หลังจากสีเฟิงเหนียนคว้าลัญจกรแล้ว ผืนน้ำที่คล้ายถูกลมโชยพัดจนเกิดระลอกคลื่น ก็ค่อยๆสงบราบเรียบดังผืนคันช่อง สีเฟิงเหนียนหันไปมอบลัญจกรไว้ในมือซวนหยวนชิงเฟิง สีหน้านางผกผันฉับพลัน ทั้งมือจากแดงกลายเป็นสีม่วง สีเฟิงเหนียนเอ่ยอย่างดีใจในเคราะห์ของผู้อื่น ลวกมือหรือ อย่าคลายมือ ส่วนหยวนชิงเฟิง ฝืนทนความเจ็บปวดดังหัวใจถูกมีดกรีดเฉือน เอ่ยอย่างโมโห เหตุใดอยู่ในมือท่านถึงไม่เกิดอะไรขึ้น เขาเอ่ยหยันตนเอง ใต้หล้านี้ไม่มีหนอนหน้าสังเวชที่กระแสชะตาว่างเปล่าดังกระดาษขาวอย่างข้าแล้ว ก่อนลอบสังหารเจ้าข่ายที่ด่านเทียเหมิน หากข้าซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของสีเซียวคิดคว้าลัญจกรสีฉู่คงต้องตัดแขนทิ้งเพื่อรักษาชีวิตไว้ถึงจะได้ นางเจ็บปวดจนแทบสลบ แต่ไม่เพียงสีหน้าไม่ผกผัน กลับกำไว้แน่นขึ้น สีเฟิ่งเหนียนลอบถอนหายใจ เอ่ยในใจว่า ช่างเป็นสตรีวิปลาสไร้เหตุผลโดยแท้ ปากกลับเอ่ยว่า ชีวิตเจ้ากึ่งหนึ่งเป็นของเจ้า อีกกึ่งหนึ่งเป็นของข้า ตกลงหรือไม่ นางตอบเสียงเด็ดขาด ตกลง แต่ต้องรอข้าบรรลุเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า รอดชีวิตแล้วถึงนับ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างเหลืออด เจ้าเสียเปรียบสักหน่อยจะตายหรือ นางแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ปรากฏรอยยิ้มที่เอ่ยกล่าวไม่กระจ่างในดวงตา สีเฟิ่งเหนียนเดินไปถึงหน้าประตู ประเดี๋ยวเจ้าลงไปข้างล่างเอง เพิ่งออกจากประตู นางก็กระโดดออกไปทางหน้าต่าง ทิ้งตัวลอยดิ่งลง เขาได้แต่ส่ายหน้า ปิดประตู ลงจากศาลาสลับคลื่นแล้ว ก็พบใบหน้าจิ้งจอกขาวที่กำลังเหม่อลอยอยู่นอกระเบียง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยปลอบ นี่นี่ เอาชนะหานเตียวซื่ออันดับสิบแห่งใต้หล้าไม่ได้ก็ไม่ขายหน้า แค่แสดงว่าเจ้ายังไม่ติดสิบอันดับต้นเท่านั้น ใบหน้าจิ้งจอกขาว แขวนดาบปักเหมันตรงหว่างเอว ไม่พูดไม่จา หมุนตัวเดินเข้าไปในศาลาสดับคลื่น สีเฟิ่งเหนียนถามว่า พรุ่งนี้ข้าจะไปนครหลวงสักเที่ยว หานเตียวซื่อสิบมีแปดเก้าย่อมก่อกวน เจ้าสนใจหรือไม่ ใบหน้าจิ้งจอกขาวชะงักฝีเท้า เจ้ากลัวตายถึงเพียงนี้หรือ สีเฟิ่งเหนียนพึมพำ เห็นความหวังดีเป็นหวังร้าย ใบหน้าจิ้งจอกขาวหันกลับมายิ้มเอ่ยว่า วางใจ ข้าไม่ถึงขั้นสังหารหานเตียวซื่อไม่ได้แล้วกระทบต่อจิตใจ จนเขตขั้นหยุดชะงัก ข้าก็เหมือนทหารม้าของเป่ยเหลียง เดินบนหนทางยากลำบาก หล่อเลี้ยงการศึกด้วยการสัปยุทธ์ ภายภาคหน้ายังมีความพ่ายแพ้ให้ลิ้มรสอีกหลายครั้ง ไม่ตายก็พอ สีเฟิ่งเหนียนถามอย่างไม่ตายใจ ไม่ไปนครหลวงจริงหรือ ใบหน้าจิ้งจอกขาวเอ่ยอย่างขบขัน อย่างไรกัน รู้สึกว่านครหลวงสาวงามคลาคล่ำดังเมฆา ไม่พกคนงามอันดับหนึ่งอย่างข้าไปด้วย รู้สึกเสียหน้าหรือ รังสีฆ่าฟัน กระแสสังหาร สีเฟิ่งเหนียนที่ถูกเปิดโปงความคิดนอกลู่นอกทาง รีบเผ่นพรวดลงจากศาลา ใบหน้าจิ้งจอกขาวก็ไม่ไล่ตาม แต่ก้าวข้ามธรณีประตู รู้สึกสงบอย่างประหลาดใจ เอ่ยอย่างเศร้ารันทด คาดไม่ถึงว่าที่นี่จะกลายเป็นบ้าน ต่อไปข้าสมควรตายที่ใดถึงจะถูก แสงสายันลาลับ สีสันสนธยาเข้มข้น สีเฟิ่งเหนียน มาถึงกระท่อมริมทะเลสาบกลางบึงอ้อโดยไม่รู้ตัว เพียงแต่ ไม่ได้ไปพบเผยนันเหวยที่อาศัยที่นี่อยู่เพียงลำพัง แต่ย่ำเดินบนถนนโคลนสายเล็กที่เชื่อมต่อไปยังทะเลสาบสดับคลื่น อาจเพราะถูกนางเหยียบย่ำหลายครั้งหลายหน ถนนสายเล็กจึงราบเรียบและอ่อนนุ่ม ท่าเรือยาวหลายจ้างสร้างตรงริมทะเลสาบ ปลายต้นอ้อฤดูสาบที่สูงกว่าตัวคนกลายเป็นสีขาว พลิ้วไหวตามแรงลม สีเฟิ่งเหนียนถอดรองเท้าถุงเท้าวางไว้ฝั่งหนึ่ง นอนหงายลงบนท่า หลับตาพักผ่อนเอาแรง ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด เสียงเล็กดังแว่วเข้าหู สตรีเท้าเปล่านั่งกอดเข่าอยู่ข้างตัวเขา นางนิ่งเงียบอยู่นาน ในที่สุดก็เอ่ยปาก คราวนี้ข้าเบิกบานใจแล้ว เจ้าอนาถกว่าข้ากรรมตามสนอง เขาไม่ได้ลืมตา เอ่ยเสียงเบาว่า ต้นอ้อนำมาถักเป็นเชือกอ้อใช้แขวนกันสิ่งอัปมงคล เยื่ออ่อนของต้นอ้อยังแปะรูขุยได้ ต้นอ้อไม่ได้มีไว้ให้เจ้าทำเป็นหุ่นสาปแช่งข้า นางเกยคางบนหัวเข่า ลมเย็นโชยพัดต้องหน้า เอ่ยเสียงอ่อนละมุน ตามกฎมนเทียนบานฟานอ๋องเชื้อพระวงศ์ ปีนี้ฟานอ๋องต้องเข้าเฝ้าในนครหลวง เจ้าไปหรือไม่ หากว่าไป พาข้าไปด้วย ข้าไม่เคยไปเมืองไทอันมาก่อน อยากไปดูสักครั้ง ได้เห็นแล้ว ก็ยินดีพร้อมใจแก่ตายที่นี่แล้ว เขาลุกขึ้น หักก้านอ้อต้นหนึ่ง นั่งตรงริมสะพานไม้ ข้าจะไปนครหลวง แต่ไม่พาเจ้าไป นางเอ่ยเสียงเรียบ ได้สิ เช่นนั้นข้าทำหุ่นสาปแช่งเจ้าไม่ให้ตายดี เขาหันไปเอ่ยว่า เชื่อหรือไม่ ว่าหนึ่งฝ่ามือซัดเจ้าลงน้ำได้ นางส่ายหน้า เขาเบือนหน้าไป ไม่สนใจ สตรีที่แต่ใดมาก็ไม่รู้จักสถานการณ์อย่างนาง เผยหนันเหวยนั่งข้างเขา ยกขาเตะหลังเท้าเขาเบาๆ พาข้าไปด้วยเถอะ ชีวิตนี้ข้ามีความปรารถนาเดียวที่ยังไม่เป็นจริง ข้าเป็นสาวใช้ให้เจ้าก็ได้ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเด็ดขาด ไม่พาไป ไม่เพียงแค่ยกน้ำชาส่งน้ำเรียกเจ้าว่านายท่าน ยังช่วยทุบหลังนวดไหล่เรียกว่าคุณชายด้วย ไม่เห็นแปลก เป็นเพื่อนเจ้าเดินหมาก ช่วยเจ้าอ่านตำรา มีค่าสักกี่แดงเชียว ตอนเจ้าไม่สบายใจ บ่าวย่อมยิ้มยินดีให้ตี ข้าเวทนาบุปผาถนอมยก อุ่นเตียง อันใดนะ อุ่นเตียง ดี ตกลงตามนี้ พรุ่งนี้พวกเราเดินทางไปนครหลวง จำไว้ว่าพกเสื้อผ้าหรูหราและสวยงามไปหลายตัวหน่อย จะได้ผลัดเปลี่ยน ชาติทาปากแป้งน้ำอย่าลืม ทามากไปไม่ค่อยดี ทานิดหน่อยก็พอประมาณ อีกอย่างยามอุ่นเตียง ข้าไม่ไปแล้ว ไม่ไปจริงหรือ อืม ที่นี่ก็ดีมากแล้ว อย่างเจ้ายังคิดสู้กับข้าหรือ เขายิ้มพลางลุกขึ้น ค้อมเอววางก้านอ้อบนเข่านาง หิ้วถุงเท้ารองเท้าจากบึงอ้อไป